YaleCom เป็นผู้ให้บริการเบอร์ 02 ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ SIP Trunk SIP Connect ระบบ Call Center และระบบโทรศัพท์สำนักงาน บน Cloud เพื่อธุรกิจยุคใหม่ ทำไมต้องเปลี่ยนจากระบบตู้สาขาโทรศัพท์แบบเก่า เนื่องจากระบบตู้สาขาแบบเก่า มีข้อจำกัดอยู่หลายประการ ได้แก่ 1. การตรวจสอบรายการโทรเข้า โทรออก สายที่ไม่ได้รับ หรือสายติดต่อไม่ได้เนื่องจากคู่สายเต็ม สามารถทำได้ยาก 2. ต้องติดตั้งอุปกรณ์ รวมถึงมีการเดินสาย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร 3. ในกรณีเพิ่มสาขา หรือย้ายที่ทำงาน เดิมจะต้องทำการขอเบอร์และเดินสายใหม่ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าเปลี่ยนมาใช้ระบบโทรศัพท์บน Cloud จาก YaleCom ข้อดีของการเปลี่ยนมาใช้ระบบโทรศัพท์บน Cloud ระบบโทรศัพท์ของ YaleCom มีบันทึกการใช้สายโทรเข้าโทรออก รวมถึงสายที่ไม่ได้รับ ไม่ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ใด ๆ เพิ่มเติม เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้ทันที ใช้เบอร์ 02 เพียงเบอร์เดียว สามารถติดต่อกันได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น พนักงานสาขากรุงเทพและสาขาเชียงใหม่ สามารถติดต่อกันได้ผ่านเบอร์ 02 เบอร์เดียวกัน และโทรออกด้วยเบอร์ 02 เบอร์เดียวกัน อีกทั้งยังโทรหากันข้ามสาขาได้ฟรี เปรียบเสมือนอยู่ในตู้สาขาเดียวกัน ดังนั้นเมื่อมีการย้ายสำนักงานหรือเพิ่มสาขา ก็สามารถใช้เบอร์ 02 เดิมจาก YaleCom ที่มีอยู่ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่ ระบบของ YaleCom สามารถเชื่อมต่อกับ CRM และ ERP เพื่อแสดงชื่อลูกค้าที่มีอยู่ในฐานข้อมูล ในเวลาที่ลูกค้าโทรเข้ามา อีกทั้งยังสามารถเพิ่มการเชื่อมต่อ API ในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า นอกจากที่กล่าวมา YaleCom ยังสามารถบันทึกเสียงสนทนา และมีระบบประเมินความพึงพอใจหลังจบการสนทนาอีกด้วย เหตุผลที่คุณต้องเลือก YaleCom เรามีทีมงานมืออาชีพที่ให้บริการ 7 วันต่อสัปดาห์ ไม่ว่าจะต้องการตั้งค่าหรือแก้ไขระบบส่วนไหน เราก็สามารถดำเนินการให้คุณได้ทันที คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD ระบบมีเสถียรภาพสูง เพราะมีเซิร์ฟเวอร์มากกว่า 1 ตัว เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินกับเซิร์ฟเวอร์ตัวใดตัวหนึ่ง จะมีการสลับไปใช้เซิร์ฟเวอร์อีกตัวโดยทันที ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่า ต่อให้เกิดเหตุไม่คาดคิด ระบบก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มีระบบรายงานการโทรเข้าออก และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างครบครัน สามารถเพิ่มเติม แก้ไขระบบให้ตรงตามการใช้งานของลูกค้าได้ ตัวเลือกในการใช้งาน ในการใช้งานระบบโทรศัพท์ YaleCom สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์ IP Phone ทั้งแบบเชื่อมต่อผ่านสายแลนหรือ Wi-Fi ก็ได้ ระบบการทำงานของ YaleCom ระบบของ YaleCom จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ ส่วนแรก เบอร์ภายนอก และส่วนที่ 2 เบอร์ผู้ใช้งานภายใน สำหรับเบอร์ภายนอก สามารถเลือกใช้งานระบบ YaleCom ได้ 3 ช่องทาง คือ 1. ใช้เบอร์ 02 ของ YaleCom มีข้อดีก็คือสามารถกำหนดจำนวนคู่สาย ให้เพิ่มหรือลดจำนวนได้ตรงตามการใช้งานโดยทันที และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด โดยที่ออฟฟิศของคุณไม่ต้องเดินสายหรือติดตั้งอุปกรณ์ใด ๆ เพิ่มเติม อีกทั้งยังมีการบันทึกรายการโทรเข้า แม้คู่สายเต็มแล้วลูกค้าของคุณโทรเข้ามาไม่ติด ทำให้สามารถโทรกลับหาลูกค้าได้ ซึ่งเบอร์ 02 ในระบบอื่นไม่สามารถทำได้ และเนื่องจากการที่ไม่ต้องเดินสายหรือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ทำให้การย้ายออฟฟิศหรือเพิ่มสาขาสามารถทำได้เลยทันที 2. ใช้ซิมมือถือของคุณเอง โดยการใช้ซิมมือถือนี้จะต้องมีกล่องแปลงสัญญาณที่เรียกว่า GSM Gateway ที่เรามีจำหน่าย เพื่อต่อเข้ากับระบบของ YaleCom ผ่านอินเทอร์เน็ต ในกรณีนี้ทาง YaleCom จะไม่สามารถควบคุมจำนวนคู่สายให้คุณได้ 3. ใช้เบอร์ 02 เดิม ถ้าคุณมีเบอร์ 02 เดิมอยู่แล้ว คุณสามารถใช้เครื่องแปลงสัญญาณ FXO Gateway เพื่อเชื่อมต่อกับระบบ YaleCom ผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ในกรณีนี้ YaleCom จะไม่สามารถควบคุมจำนวนคู่สายให้คุณได้ เพราะเป็นการใช้สายโทรศัพท์และคู่สายเดิมของลูกค้า เพื่อใช้งานตู้สาขาบน Cloud ของ YaleCom เท่านั้น สรุปสั้นๆ คือสำหรับเบอร์ภายนอกมี 3 ช่องทาง แต่กรณีที่ 2 และ 3 จะต้องมีเครื่องแปลงสัญญาณ และไม่สามารถเพิ่มหรือลดคู่สายได้ ส่วนเบอร์ผู้ใช้ภายในหมายถึงผู้รับสาย หรือผู้โทรออกของบริษัท สามารถใช้งานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และ IP Phone สามารถใช้งานบนหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้ เช่น บริษัทมีพนักงานขาย ซึ่งเข้าบริษัทไม่เป็นเวลา สามารถออนไลน์บนคอมพิวเตอร์เวลาเข้างาน และเวลาออกปฏิบัติงานสามารถออนไลน์บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแทนได้ ถ้าออนไลน์พร้อมกันหลายอุปกรณ์ด้วยเบอร์ภายในเดียวกัน ระบบ YaleCom จะทำการจ่ายสายไปยังทุกอุปกรณ์ คุณจะรับสายที่อุปกรณ์ไหนก็ได้ เสียงเรียกเข้าของอุปกรณ์ที่เหลือจะเงียบลงทันที ในกรณีที่เปิดเบอร์ใหม่ของ YaleCom คุณสามารถเลือกจำนวนคู่สายได้ คือโทรเข้าออกได้หลายคนในเวลาเดียวกัน ภายใต้การใช้งานเบอร์ 02 เพียงเบอร์เดียว สามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ตลอดเวลา ซึ่งเบอร์ 02 ของ YaleCom เป็นเบอร์ 02 ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า SIP Trunk หรือ SIP Connect นอกจากนี้คุณสามารถเลือกใช้บริการเฉพาะในส่วนของเบอร์ 02 เพื่อนำไปเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกัน ส่วนเบอร์ผู้ใช้งานภายในนั้น หมายถึงเบอร์โทรศัพท์ภายใน หรือคล้ายกับที่เรียกกันว่าเบอร์โต๊ะของพนักงานในองค์กร ราคาจะเป็นต่อเบอร์ผู้ใช้งานภายใน คุณสามารถกำหนดเบอร์เป็นแผนกก็ได้ โดยไม่คิดเป็นผู้ใช้งาน มีให้เลือกหลายแพ็กเกจ แพ็กเกจเริ่มต้นของผู้ใช้งานภายใน จะเป็นแพ็กเกจ Basic มีคุณสมบัติดังนี้ ด้วยระบบ YaleCom ไม่ว่าผู้ใช้งานจะอยู่ที่ไหนก็เปรียบเสมือนอยู่ภายใต้ตู้สาขาเดียวกัน ทำให้สามารถโทรหากันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดเสียงรอสายได้ โทรออกราคาประหยัด ประชุมสายได้ ระบบ YaleCom มีจุดแข็งในเรื่องคู่สาย ยกตัวอย่างเช่น ในเบอร์ 02 ปกติ ถ้าเรามี 5 คู่สายที่กำลังใช้งานพร้อมกันภายใต้เบอร์ 02 เพียงเบอร์เดียว ถ้ามีสายที่ 6 โทรเข้ามา สายที่โทรเข้ามาใหม่จะถูกตัด ซึ่งไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าโทรมาจากไหน ตรงนี้จะเป็นเหมือนกันทุกระบบ แต่ด้วยระบบของ YaleCom สายที่ถูกตัดจะถูกบันทึกไว้ใน Call Log สามารถตรวจสอบและโทรกลับได้โดยไม่พลาดโอกาส นอกจากนี้ YaleCom ยังมีระบบตอบรับอัตโนมัติ เช่น สวัสดีค่ะ ต้องการติดต่อฝ่ายบัญชี กด 1 ฝ่ายบุคคล กด 2 เป็นต้น และยังสามารถกำหนดระบบตอบรับได้ตามช่วงเวลา เช่น นอกเวลาทำการใช้เสียงตอบรับว่า ขอโทษค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาปิดทำการ กรุณาติดต่อใหม่ภายในเวลา 8 ถึง 18 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ และยังมีการจัดคิวรับสายเป็นแผนกได้ตามต้องการ ทั้งยังสามารถโอนสายไปยังหมายเลขอื่น ในกรณีที่ไม่สะดวกรับสาย ซึ่งสามารถโอนได้ทั้งภายในระบบโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือโอนไปยังเบอร์ภายนอกอย่างเบอร์มือถือก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือหน้าตาการใช้งานแอปพลิเคชัน YaleCom บน PC ซึ่งเป็น softphone มาตรฐาน แถบ Phone ใช้สำหรับการโทรออก ส่วนแถบ Log จะแสดงบันทึกข้อมูลการโทรเข้าออกเฉพาะของเครื่องนั้นๆ คุณสามารถใช้งานได้มากกว่า 1 อุปกรณ์ในเวลาเดียวกัน สามารถล็อกอินได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ในกรณีถ้ามีคนโทรเข้า จะมีการแจ้งเตือนขึ้นพร้อมกัน สามารถเลือกรับสายจากอุปกรณ์ใดก็ได้ แพ็กเกจ Basic Plus สามารถใช้บริการของแพ็กเกจ Basic ได้ทุกอย่าง โดยที่เพิ่มเข้ามา คือ สามารถแสดงรายการโทรเข้าออก ที่ใช้ตรวจสอบการใช้สายของพนักงาน และขององค์กรได้ ในส่วนนี้จะมีเพียงแค่ผู้จัดการหรือผู้บริหาร ที่จะได้รับ Username และ Password สำหรับเข้าสู่ระบบนี้ ซึ่งเป็นคนละส่วนกับของผู้ใช้งานโทรศัพท์ โดยระบบจะเป็นการดูข้อมูลบนเว็บไซต์มาตรฐาน ทำให้สามารถเข้าดูรายงานได้จากทั้งบนสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์เครื่องใดก็ได้ ทุกที่ทุกเวลา ข้อมูลที่คุณสามารถตรวจสอบได้ คือ 1. จำนวนสายที่ออนไลน์ทั้งหมด แสดงหมายเลขผู้ใช้งานภายในที่กำลังมีการออนไลน์อยู่ ส่วนแถบสีเหลืองที่ขึ้นว่า Active คือเบอร์ผู้ใช้งานที่กำลังใช้สายอยู่ 2. ดูภาพรวมการจัดคิวการรับสาย รายชื่อสีแดงคือผู้ใช้งานที่ออฟไลน์ รายชื่อสีเขียวคือผู้ใช้งานที่ออนไลน์ในขณะนั้น และรายชื่อที่มีคำว่า Active ต่อท้าย คือผู้ใช้งานที่กำลังใช้สายอยู่ ในแต่ละแผนกสามารถกำหนดเบอร์ประจำแผนก และกำหนดได้ว่าจะมีการจัดอันดับการรับสายยังไง เช่น เมื่อลูกค้าโทรเข้าหมายเลข 100 เป็นแผนก Call Center สามารถเลือกการกระจายสายได้เป็น แบบที่ 1 เรียงลำดับการรับสายแบบบนลงล่าง วนไปจนครบทุกคน เพื่อให้พนักงานทุกคนได้รับสายเท่ากัน แบบที่ 2 เรียงจากบนลงล่างเสมอ โดยไม่ต้องวนให้ครบทุกคน แบบที่ 3 ให้สายเข้าพร้อมกันหมด แล้วพนักงานคนใดคนหนึ่งเลือกรับสาย ขึ้นอยู่กับรูปแบบการทำงานในองค์กร 3. รายการโทรเข้าออก ระบบจะแสดงรายละเอียดทุกอย่าง อีกทั้งยังสามารถคัดกรองเพื่อดูเฉพาะข้อมูลที่ต้องการได้ และยังสามารถ Export ไฟล์เพื่อส่งต่อ หรือใช้งานไฟล์ในรูปแบบอื่นได้ สำหรับแพ็กเกจ Standard มีการบันทึกเสียงสนทนาเพิ่มเข้ามาในรายการโทรเข้าออก จะเห็นคอลัมน์ที่เพิ่มขึ้นมา สามารถกดฟังได้ในขณะนั้น หรือดาวน์โหลดมาฟังภายหลัง หรือเพื่อส่งต่อได้ แพ็กเกจ Call Center เพิ่มเติมฟังก์ชันสำหรับ Supervisor ที่หน้าจอ softphone โดยที่พนักงานปกติไม่สามารถใช้งานได้ เป็นการเชื่อมต่อเข้าไปยังสายสนทนาแบบเรียลไทม์ณขณะนั้น โดยมี 3 รูปแบบคือ 1. ระบบหัวหน้าดักฟังสายสนทนา หรือ Listen เป็นการดักฟังเท่านั้น พนักงานและลูกค้าจะไม่รู้ว่ามีการดักฟัง 2. ระบบหัวหน้าสอนงานในสาย หรือ Whisper เป็นการกระซิบให้พนักงานเราได้ยิน แต่ลูกค้าไม่ได้ยิน เพื่อเป็นการสอนงานแบบเรียลไทม์ และ 3. ระบบหัวหน้าแทรกแซงสายสนทนา หรือ Bark เป็นการพูดให้ได้ยินทั้งพนักงานและลูกค้า คล้ายการประชุมสาย สำหรับแพ็กเกจนี้ ในเว็บไซต์จะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อีก 3 อย่าง คือ 1. รายงานภาพรวมทั้งหมดของการใช้โทรศัพท์ เป็นการแสดงข้อมูลว่าช่วงเวลาใดมีการใช้สายเป็นเท่าไหร่ เป็นสายโทรเข้า สายโทรออก หรือสายที่ไม่ได้รับ ทั้งรูปแบบกราฟ และตาราง เพื่อที่จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อได้ และสามารถคัดกรองข้อมูลได้ตามต้องการ ด้านล่างของกราฟจะมีข้อมูลภาพรวมแบบตารางแสดงโดยละเอียด 2. รายงานของผู้ใช้งานภายในแต่ละเบอร์ จะแสดงข้อมูลว่าพนักงานคนไหนมีสายโทรเข้า โทรออก หรือไม่ได้รับสายเป็นจำนวนเท่าไหร่ และส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นตารางแสดงข้อมูลของพนักงานแต่ละ user 3. ระบบประเมินความพึงพอใจหลังจบการสนทนา สามารถตั้งให้ระบบนำลูกค้าไปยังระบบประเมินความพึงพอใจ เช่น คุณพอใจกับบริการของเรามากน้อยเพียงใด กด 1 กด 2 หรือให้ระดับคะแนนตามที่ต้องการ จากในตัวอย่างได้ถูกตั้งค่าไว้เป็น 1 พอใจ 2 ไม่พอใจ ซึ่งทำให้คุณสามารถตรวจสอบและเลือกฟังบันทึกเสียงสนทนาว่าลูกค้าเกิดความไม่พอใจเนื่องจากสาเหตุอะไร สามารถคัดกรองตามวันที่และคะแนนที่ต้องการได้อย่างอิสระ ด้านล่างจะแสดงตารางสรุปผลการประเมินความพึงพอใจ และนี่คือคุณสมบัติทั้งหมดของแต่ละแพ็กเกจเปรียบเทียบกัน สำหรับอัตราค่าโทรของทาง YaleCom เริ่มต้นเพียง 0.8 บาทต่อนาที ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก หากลูกค้ามีเบอร์ 02 ของตัวเองอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ระบบโครงข่ายของทาง YaleCom เพื่อโทรออกด้วยเบอร์นั้นๆแทนโครงข่ายเดิม ไปยังปลายทางด้วยอัตราค่าโทรที่ประหยัดขึ้นตามตาราง นอกจากนี้เรายังมีบริการให้เลือกเบอร์ 02 ตามที่ต้องการ เลือกได้ตั้งแต่ 2 หลักจนถึง 4 หลัก โดยจะเป็นการเลือก 4 หลักหลัง ซึ่งสามารถกำหนดเลขที่หลักใดก็ได้ หากคุณไม่ต้องการเลือกเบอร์ ระบบจะสุ่มเบอร์ให้ แต่ลูกค้ายังสามารถเลือกที่จะข้ามเบอร์ได้ เช่น ไม่ต้องการเบอร์ที่ลงท้ายด้วย 13 ก็สามารถข้ามโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีเบอร์ให้เลือกทั้งแบบรายเดือนและซื้อขาด หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อพนักงานขายของเราได้ทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.yalecom.co.th ขอบคุณค่ะ